ไปไหนพี่โก้
ไปส่งนักเรียน
ส่งนักเรียน
เรียนพิเศษน้องอิง
วันนี้ได้ส่งน้ำไหมวันนี้
ส่ง
ส่งคนเดิมครับ
พี่ออมไปด้วย
ขาดไหม
ขาดอยู่
เอามา อันนี้มีไหม เปิดดูดิ มีไหม
มีครับ
มีไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรมันดูดนู่นแหละ เข้า เช็คดูน้ำมันเครื่อง โอ้โหดูไดชาร์จ เปียกหมดเลย <coughs> นี่ เห็นไหม ที่ดึงนั่นแหละ พอดี พอดีพอดี เสียบ ปิด ฝากระโปรง กดเอาไม้เปิด เปลี่ยนไม้ ปล่อยตึม อย่างนี้แหละ
แค่ความรุนแรง
<coughs> เอา ตัดเลย เผาหัวก่อน เดี๋ยวอาจะบอกเอาเข้าไป มันต้องเผาหัวก่อนรุ่นนี้ เปิดสวิตช์ปึ๊บเห็นไฟนี้ไหมไฟหัวเผาเนี่ย พอมันดับปิดสวิตช์ เปิดไหม3 รอบ ปิดสวิตช์ เปิดไหมโอเค ดูเกียร์ด้วย เกียร์ไม่ว่าง อ่ะเปิด โอเค ต้องเผาหัว เผาหัว3 รอบ <coughs> เดี๋ยวให้ พี่นพขับรถตามไปผมจะเอารถตู้ไปร้านเบาะครับ เอาไปให้เขา เสริมเบาะให้หน่อย อ่ะ ครับใครถ่าย รถถ่ายนะ โอ้ <coughs> ถอยเลย ระวังรถหลังเด้อ นั่นก็นานไปแท้ ไป โอ้ยขึ้นยากเลย โอ้ เอา จบภาพอีก นี่ยังใช้ได้ครับแม่ทนจริงๆเลย รถรุ่นเก่านี่ นี่มันคืออะไรวะ เหมือนมันเปื้อนอยู่ข้างในไหม นี่ นี่ โอ้โหถอยยากเลยอะ เกะกะรถมาก พ้นไหม ไม่พ้น โอ้ยเบรกอยู่ดีเลย ขับสบายมากเลยครับรถตู้ ขับไม่ค่อยรู้จักเมื่อยเท่าไหร่ เปิดไหมเปิดไหม โอ้เปิดอยู่เปิดอยู่ เอา หมดละ จอดตรงไหนได้ ครับตรงเนี้ย
ยกออกได้เลยไหมเนี่ย
ตัวนี้เอาออกเลยทำเป็นเบาะเสมอกันเลย
ทำแต่ตรงนี้หรือเต็มนี่
เนี่ย ตรงเนี้ย
ทำแต่ช่วงนี้เนาะ
อันนี้ปิดให้ด้วยเนี่ย ตัวนี้มันสามารถล้มได้ไง เวลาเราเช็คเครื่องยนต์มันต้องเอ็นเบาะนี้ขึ้นมาไงมันต้องเปิดฝาตัวนี้มันต้องล้มได้อย่างงี้ไง ครับ ตัวนี้มันยกออกได้อยู่ ครับ ตัวนี้มันยกออกไปข้างนอกได้เลย
ทั้งตัวเนี่ย
ใช่ น่าจะยกออกได้นะ
ใช่
ครับเนี่ย ครับ มันน่าจะติดพวก power อันนี้พี่ถอดออกได้เลยนะ พวกแจ็คพวกสายไฟอ่ะ มี power ฝังอยู่ด้วย แต่พวกสายไฟนี่ผมตัดออกหมดแล้วผมไม่ได้ต่อในแบตแล้วล่ะ ครับ เดี๋ยวจอดไว้ให้นี่แหละ
ครับเดี๋ยว
ครับ
ขยับ ให้ผมหน่อยก็ได้
ฮะ
ขยับแอบแอบหน่อย
แอบอีกใช่ไหม นบแอบหน่อยสิ ขับเป็นไหม
เดินหน้าได้เพราะไม่มีคนอยู่หรอก
ฮะ ฮะ
เดินหน้าได้อยู่
เดินหน้ามาไหน
ตรงนี้ไม่มีคนอยู่
อ๋อ แอบขึ้นนี่ไหม
นี่แหละคิดเนี่ย
ชิดๆนนถอยไปใหม่
ต้องเลี้ยวไง
ครับ ไอ้นบพูดผิด ตบมาหาตัวถอยหลัง เกียร์ถอยตบมาหาตัวถอยหลัง
จริงๆเพราะว่ารถ เข้าออก
อ้าว ยังไงเนี่ย เลยถอยมา เอ้ยอะไรเข้าตาวะ ถอยไปถอยไปอีก แอบมานี่หน่อย โอ้ หักไปทำไมอย่างนั้นล่ะ ต่อมา คือล้อคือล้อ โอ้เกียร์อะไรเนี่ย มาอีก อีก พอ เข้าเกียร์อะไรวะ ลืมปลดเบรกมือหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ลืมปลดเบรกมือไหม จะลืมจริงด้วยเมื่อกี้อ่ะแหม ดึงเบรกมือขึ้น แรงๆ เออปล่อย ลืมปลดเบรกมือเลย พี่กุญแจไว้นี่ใช่ไหม เจรถ กุญแจรถตู้
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ต้องใช่ไหม
จ้ะไม่ต้องก็ได้จ้ะ
เพราะว่า
อ๋อได้
อันนี้พี่เอาเป็นสีอะไรนี่
เนี่ย สีแบบนี้มีไหม
ไม่มีน่ะ
ไม่มีก็เอาเป็นสีแบบ กลมกลืนก็ได้แบบนี้ มีไหม เนี่ย
มีแต่สีน้ำตาลตัวหนึ่งสีน้ำตาลเข้มตัวนี้ไม่มี
ต้องไปดูอ่ะไปดูดู
พี่ใส่เลยสีไหนก็ได้หรอกให้แต่มัน ให้มันคล้ายๆกันอ่ะให้มันมืดๆปนเหมือนกัน
ไอ้ตรงนี้ปิดนี้หุ้มด้วยนะ
อันนี้ปิดหุ้มเลยหุ้มปิดเลย ตัวเนี้ย มันหลุดหรือเปล่ายิงให้หน่อยเลย นะน็อตอ่ะ
นี่หรอ
นั่นแหละมันเหมือนจะหลุดนะน็อต แต่พี่ยกลงไปมันจะทำง่ายกว่าเนาะ จะยกลงไปไหม
น่าจะต้องยกจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องถอดข้างบนมันก็จะต้องยก
ยกลงเลยทำง่าย ครับ พี่ยกลงไปเลย
ยกได้
ครับ โอเค เดี๋ยวผมเอากุญแจออกก่อนงั้น เดี๋ยวไปดูสีก่อน พับกระจกปื๊ดนี่
จะมีโทนสีน้ำตาล
แบบนั้น
เนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยเหรอ
ตาล
ใช่เหรอ
ตัวนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลเหมือนบ่อ
นี่ไงเหมือนนี่ไม่มีเหรอ หมด
เนี่ยเหรอ สีดำ
มันจะได้สีนี้นะพี่
ครับ
แต่จะพอหรือเปล่า แค่ข้างบนเนาะข้างบนแล้วก็ปิดลงข้างล่างปิดหนังเลยเนาะ
ปิด
ครับ
ฝาปิดไง
มันเป็นฝา
ฝาแหละปิด
มันเป็นฝา
เออ ต้อง ฝาปิด
ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะข้างบนมันก็
อันนี้อะไรพี่แผงประตูบ่
ใช่แผง
จ้ะ
รถอะไร
10 ล้อมั้ง
อันนี้ของลูกค้าเอามาให้นักรถอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เขาตัดแบบมาให้เลย
10 ล้อหรือ
จ้ะ
เป็นกระดาษอัดเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
เขาตัดมาให้
อ๋อ
กระดาษ
อะไรนะกระดานอัดเหรอ
ไม้ ใช่
น่าจะเป็นกระดาษอัดจ้ะ
อ๋อ
กระดาษอัดหนาน่ะ
ครับ
อันนั้นข้างบนนี่ใส่ไม้ใส่ฟองน้ำปกติ
เท่ากันอ่ะเสมอกันนั่นแหละ
เสมอเลย
ด้ามนิ้วน่าจะนิ้วนึงอ่ะเสมอกันนะ
อันข้างๆนี้ก็ตัดไม้ใส่แล้วก็หุ้มหนัง
ไหนปิดไง
ก็อยู่ที่500อ่ะเพราะว่าอันนี้เราก็ต้องตัดไม้ปกติมันก็อยู่แค่ ประมาณ 450แต่นี้เราต้องตัดขอบคุณจ้า
เออ
ไป ออกไป นบขับเด้อ เดี๋ยวพาไปบ่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ อ้าว ล็อก เปิดให้หน่อย เปิดแอร์ครับ เย็นเจี๊ยบ